วันนี้พี่แบงค์เป็นเชฟนะคะ
ว้า
พี่แบงค์ร้อยกับ
ว
น้องแบมซอยกระเทียม อืม แล้วก็มีแม่ครอบแอนมาเสริมอีกนึง
ไอ้ตำบักหุ่งสูตรเข้ม แต่ว่าก็บ่เข้มมากเข้มนัว
หมอลำแอน
มาทำเอียนมามานั่งทางนี้มานั่งนั่งเอื่อยนี่นะ ไม่มีแก้วหรอแม่
อืม
อ๋อโอเคครับ
วันนี้หมูทอดน่าอร่อยมากเลย
เป็นไงบ้างแอนตื่นมากับดิฉันโหลด
โอ้ยมันเปิดแป๊บของหมูไส้เฉพาะแม่ว่าไม่เสียงอย่างที่เราบอก
อืม แม่นจ้ะแม่ คุณยายมาเร็วค่ะ
เอาเขาให้มาก่อนพะนะ
โอ้ยยังอยากกลับมาบ่เศร้าอยู่
เออ
แจกจานเลยครับแม่
เอาเอาเอามันตักอย่างไรจังถั่วตรงแบ่งออกเองมันยังบ่ได้อันอันนี้กัน
มันแบ่งแล้วแม่
ฮะ
มันแบ่งไว้แล้ว
แบ่งระบอก
หมายถึงตักอะไร
แก้วเนี่ยมันยังบ่ได้ยื้อใส่กันนี่แหม
เอาเข้ากลางรถแม่ง่ายดี
อันนี้คืออีหยังบานนี่แก้วอัน
ก็เราก็เราค่อยตักใส่จานตัวเองไง
โอ้
จานนี้ตาราง
แก้ว แก้วนี่มันต้องจำเอาหรือเปล่าใส่คนเดียวจำนี่นี่
ใช่ค่ะ
นี่นี่ แก้วจำคนเดียวนี่
ก็ถึงบอกว่าอยากกินข้าวเหนียว
แก้วพริกสุดโอ้น้ำลายของไหลพี่น้องทั้งไทยทั้งน้ำลายไหล
เป็นแซ่บป่ะแม่
ที่สุด
อืม
อาหารวันนี้แน่นอนอร่อยจวด
นี่ คุณแม่ควบคุมการผลิต
อืม
ปลา ลวกผักหนึ่งปลาที่ไฟฟัน
อืม
หมูทอดอร่อยมากแอนไม่คิดว่าแอน
แซ่บแซ่บแม่ซี่มังแล้วหมูทอดแซ่บแห้ง
ไม่คิดว่าแอนจะเป็นคนทอดหมูอร่อยขนาดนี้แค่ยืนเฝ้า
คน <laughs>
ผู้ใดหุงข้าว
ฮะ
ผู้ใดหุงข้าว
ไม่ได้เอาแม่นบอก
บ่บ่ได้ยุ่งเรื่องเขาเลยบ่รู้
แม่ บ่มีไผหุงข้าวได้อยู่นี่
หุงข้าวอิหยังอ่ะ
เจ้าตัวเป็นผู้หุง
หุงแต่ยามใดบ่ทันมีไผจับใบข้าวจักเทื่อ
ช่วงนี้นี่ว่ามีคนไปบายหมอของเขาจะคนเพื่อย่าเห็นตัว
อืม
เจ้าว่าแม่หุง
โอ้กะเล่าน่ะล่ะ
ฮะ ก็นั่นล่ะ
อันนี้เอามาทางแม่นี่เพราะว่าเป็นสูตรของแม่
แต่เจ้าของบ่หุง
เล่าเขาไปตอนหาโมงกลัวแล้วเขาไปหุงเข่าวตอนแม่กำลังไปอาบน้ำแล้วเบาอยู่
อืม
ถ้าบาแล้วสิไปหุงเข่าว
ยกไปยังบ่หน่อย
อันนี้เป็นซีฟู้ดนะคะแอนแล้วก็อันนี้เป็นแจ่วมะเขือสูตรปลาร้า
อืม
ปลาร้าหน่วงนัว
ไปเร็ว
อืม
ว้าเอาไปไหนอ่ะ
ๆไปมา
เอา
มันคือสาวมุสลิมแท้แม่
<laughs> ไปเดี๋ยวไปก็ห้องกาวเรามันคุณ โอ้
เจ้าของหุงข้าวมาถามว่าผู้ใดหุง
ย เล่าเขามาหุงตอนแม่ไปอาบน้ำแล้วหุงแล้วเล่าหุงแล้วแม่ก็เขาไปอาบน้
แล้วหูไม่ติ
เจ้าของเป็นผู้หุงแหม
ำแล้วเขามาหุงข้าวเดียวแล้วมาเสียบมาหุงเขาก็แล้วว่าหุงเขาก็แล้วเห็นแล้วว่า แล้วลืม
เอาอย่างอะไรอีก
อืม
สอนแอนมันลืมสอน
เออแม่นดีดอกนี่
แม่หนูฝากถืออีกหน่อยอันหนึง จะไปเสิร์ฟน้ำแม่เอาน้ำอะไรคะ
ข้าวเหนียว โอ้ยน้ำเปล่าแล้วเนาะแต่นี่หันตันดังละนี่
ทำไมไม่กินน้ำเปล่า
โอ้ยกล่องมันแบ่งคือจำแถหรือว่าเป็นน้ำมันเปิดแฟลชวะ
สวยมาก ไม่เกี่ยวค่ะแม่
เหรอ <laughs>
แม่จะกินข้าวยังนะ
นี่ข้าวเหนียวแม่เอามาประดับเจ้าของไงนี่ข้าวเหนียวนี่
ข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวหมดข้าวเหนียวหมดเลยตอนนี้
นี่
และ
พี่น้องข้าวเหนียวใหม่ๆหนึ่งใหม่ๆเหนียวบักคักเลยนี่ข้าวเหนียวใหม่ได้นี่ ลูกสาวหนึ่งโดนพดบ่จากมันอยากเละนี่
แม่หมดท่านนั่งมันบ่ เอาน้ำเปล่าให้
นี่
หนูมาสูตรพิเศษมันก็เลยเละ
แม่ปีอัน
อืม นี่
แมวน้ำปลาบ่
น้ำเปล่าน้ำบ่เย็นมันบ่เย็นบ่เย็นบ่ต้องเย็น
แต่ว่าเขาเลือดอีหลีมาประมาณหันใจสองเทือนนี่เหรอ
เขานิ่มคักหันใจสองเทื่อนี่หนึ่งเลย
แมน ว้าวมาแล้ว
เอาแม่
วันนี้กับข้าวอร่อยมาก
<laughs> เออ
ว่าเอาแม่
เลยนะคุณยาย
เออ
คุณยายต้องเจริญอาหารมากเลยค่ะ
เอาแม่ฝนนะ
เออ
แม่นบ่
แมนค่ะ
แม่ต้องกินเยอะๆเด้อแม่
อืม
อีสานบ้านขาวซึม
เอออีสานบ้านสาวเฉิม
กล่อง แม่ตอนนี้แม่ไม่ได้กินหรอกแม่เป็นตากล่อง
เออเดี๋ยวกับพ่อของแม่อีกบ่โดนนาทีกับพ่อคลิป
หาอาหาร
อาดอาหารมาให้แม่ว่าปาดอาหารนะ
อืม
อร่อยมากเลยคุณยาย อร่อยทุกอย่างแต่ว่าผัดบรอกโคลีกินพรุ่งนี้นะคะเสิร์ฟเป็นพรุ่งนี้นะ เสิร์ฟเป็น breakfast พรุ่งนี้
อืม โอ้กล่องพี่แม่งแจ่มมากเลยว่าเทียบกับของแม่คนละอย่างเลยว่ะ
บรอกโคลี แม่แม่ไม่ต้องถอยไม่แล้วล่ะหนูว่า
โอ้ถอยอีหยังเดี๋ยวนี้ห้างแปดร้อยเที่ยละมื้อนี้ก็ได้
แม่เอาน้ำโคกบอก
มันหลายแห้งมันบ่ฮอดกินเด้อ
เจ้านั้นก็ตัดอีกตัวของแม่
ตัดทำไมอะแม่เป็นอีกแล้วเหรอยังไม่เคลียร์อีกเหรอ
กล้องนี่ล่ะ เดี๋ยว บ่ลืมแล้วนอนหลับแม่บ่ได้เฮ็ด เอา อืม
ยังประมาณจะจับให้ไหม
ไอ้ไม่
มันกินมันอยู่
ไอ้ไม่ยิ้มหวานจ่วยๆอยู่นี่
ได้เวลาดื่มข้าวแล้วนะคะคุณยาย
แม่ข้าวเหนียวมันคืออ่อนค่ะอ่อนแน่ให้แม่
ของใหม่
เออมัน
โอเคแอน
มันมันหอมบักคักเลยมันมันเป็นคือตังเลยตังมีเลยมันมันนิ่มแห้ง
ของใหม่มันใหม่มันเป็นหูหูมันหนึ่ง
อืม หนึ่งน้องแบมหนึ่ง
อืม
มาข้าวเดี๋ยว
อืม
อืม
มาข้าวเดียวกันหนึ่ง
แซ่บแห้งอีหลี สุรสฮอโร่ถุงหนึ่งเบิดเลยพี่น้อง
อ่า ชิมตำหูสาวก่อน
อร่อยมากเลยแม่
บอกให้ตำให้เข้มนัวๆให้แม่หาบาน
เป็นนี้ยังไง
แม่ออกหน้ากล่องหาว่าบ่แซ่บ
อืม
นั่นเห็นบ่แซ่บคือเก่า
แซ่บ
แม่น
บ่ได้นอกแซ่บอีหลี เนี่ยมันแซ่บบ้านเฮา
<laughs> นี่การนัดดิ ว้าวคุณยายกินส้มตำได้ด้วยเหรอมันเผ็ดนะ
เอาแล้วขึ้นมาก่อน
อ๋อจิ้มนิดหน่อย อย่ากินปลาร้าเยอะนะคะเดี๋ยวจมูกแบน
มันโดนมันอยู่
อ๋อโอเค เดี๋ยว แล้วก่อนกินข้าวคิดถึงแฟนไหม
ฮะ
ก่อนกิน
คือเราเล่าอย่างเงี้ยเราอยู่กว่าอุดร
โอ้
น่า
ตาเราบางทีคือสิตาย
น่าลูกสาวเรื่องบ่ดีคือสิตาย
กินข้าวก็ได้พี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งตอนกินแล้ว
อืม อืม
นะครับกินข้าวแล้วแล้วก็สิเสิร์ฟเป็นการ นอนพักผ่อนนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นการ รับชมข่าวประจำวันของคุณยาย คุณยายสาวที่ใช้ชีวิตอยู่บ้านตามลำพัง
แอนเอาบอกว่ามีบ่แอน
แล้วก็ดื่มน้ำเนี่ยกำลังสิดื่มบ่ได้ดื่มซ้ำ
วางทุ่งงานในกระเป๋า
เออเอออ่ะมองแล้วก็พูดแล้วก็จะดื่มก่อนแล้วก็ดื่มไป
มันหนาว
ดื่มเสร็จปุ๊บก็มองอีก ใส่แว่นสายตา
บ่ฮู้เด้อน่ะ
แต่ผ่านมองลอดสายตาแล้วก็บ้วนทิ้ง
บ่ฮู้เด้อน่ะ
แล้วสรุปไม่ได้ดื่ม
บ่ได้ดื่มม่วนปาก
อ๋อเหรอ ดื่มใหม่ อีกหนึ่งรอบ อ่า อันนี้ ดื่ม อ่า เสร็จปุ๊บ มองอีก บ้วนอีกรอบหนึ่ง
อิหยัง
<laughs> โอ้ย
จักว่าหยังจังหัวผู้เดียว
ทำอะไรอยู่ เฮ็ดหยังอยู่ ทำอะไร ทำอะไรอยู่คะ
ไผ
นี่ กับข้าวแซ่บบ่
ที่เขากินยาที่บ่
เอา ตอบบ่ตรงคำถามตกรอบ
อืม
กับข้าวอร่อยไหมคะ คุณยาย
อะไร อะไร
แกรนมัม มื้อจะเสิร์ฟเป็น เอ่อ เบรกฟาสต์ แต่ว่าสิเบรกบ่เท่านั้นแหละ เพราะสิตื่นสายบ่ พรุ่งนี้จะสอบ เสิร์ฟเป็นผัดบักกะลี่ให้กิน
ที่เขาเหนียวข้าวเจ้า
เอา แล้วแต่คนหุงแหล้วเนาะ บ่ได้มีหน้าที่หุงข้าวเดะนี่
ถ้าตื่นสายนี่พัดขานะคะ
ก็จะเป็นคุณยายเสิร์ฟเป็นข้าวหุงเหรอ ก็ยายกินข้าวหุงไม่ใช่เหรอ
ที่เขาเหนียวก็ได้อาสิมา
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมันเละ
โอ้ยนี่ไปหัวมันก็เละนี่
นี่ เฮ็ดจั่งใดคัน
นึ่งเอามันก็อ่อน
กินยาหยังนั่น
ยาหยังบุ
มันคือทรงอ่านเป็นแท้
เขาก็เขียนไว้ตัวละ
อ๋อ
อืมครั้งละหนึ่งเม็ดวันละสามเวลาหลังอาหาร
มี อ่านหนังสือเป็นนะจ๊ะ
อืม
อย่าทำเป็นเล่นไป
ถ้าก็อ่านก่อนเด้อล่ะ
อ่านออกเขียนได้
เออ
อืม
แต่ว่าต้นหอม
อ๋อลืมไปว่าเพิ่งเรียนจบมา
เรียนก็บ่
รับ
เพิ่งรับ
ได้เรียน
ปริญญา
ปริญญามาตัวนี้
รับปริญญาอย่างเป็นทางการ
บ่ได้
บัณฑิตป้ายแดง
นะคะ
บ่ได้เรียน
เอกหมอลำกร
ไปเรียนก็บ่ได้เรียนหนังสือเด้อ
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดหยังสั่นไปฟ้อน
ไปยังบ่ไปแต่ปอ
นั่นเห็นบ่
อืม
โรงเรียนนี่ก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
คันเราเป็นเด็กกิจกรรมนิดหน่อยนี่
อืม
เอะอะเอะอะก็ให้แต่เราฟ้อน
อืม
เราก็เข้ารอบตลอดแม่นบ่ศีลไหมล่ะ
มันจะฟ้อน
จั่งซี้ล่ะ เราเป็นเด็กกิจกรรม เราอยู่ในโหมดของการจัดกิจกรรมมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะคุณยาย
อืม
ไปไสก็ต้องฟ้อน ต้องรำต้อนรับ
อืมตรงละอืม
เอกอัครราชทูต
<laughs>
หนาวบ่มื้อนี้
หนาวอยู่
ได้กินง่ายบ่เนาะยา
ยังไงอยู่ก็สิอ่านเลยมาหลาย
อ๋อ
มาหลายอยู่ห้อง
โอเค โอเค
ตาหาหมอหมู่ก่อน
เป็นโรคหยัง คือได้ไปหาหมอ เจ็บออดๆแอดๆ
โรคหยังโรคลมหลายสิ
โอ๊ย
ที่จะลมเขาว่า
ตดแตกติ
อืม
ดื่มน้ำอีกรอบหนึ่งขวดเดิม อันนี้ดื่มจริงไม่ได้บ้วนทิ้ง แล้วก็ดื่มอีก ดื่มอีกหนึ่งรอบ โอเค แล้วก็ดื่มอีก ดื่มอีกหนึ่งรอบ สามรอบแล้ว ดื่มอีก เออ หมดไหม อีกหนึ่งรอบ ให้หมด เออ เอาหมดจริงๆด้วย
คุณจำว่าก็ได้เนาะ
<laughs> เอาจริงๆป่ะ หนูถ่ายแค่นี้หนูก็ <laughs> โอเคครับพี่น้องเอามาหยอกมาซ้ำนี่แหละครับผมกินเขาแล้วๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเข้าฌานในแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนก็จะเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะครับผม
แล้วเขาเลี้ยงคืออร่อยมาก
เอาก็คือจะแบบว่าต่างคนก็ต่างจะเบิ่งซีรีส์คุณยายจะเบิ่งซีรีส์เกย์หรือว่าซีรีส์ดี คุณยายชอบเสิร์ฟเป็นซีรีส์อะไรคะ เกย์สาว
ฮะ
แม่นบ่อ่ะ mini heart mini heart จ้า คิดถึงคุณตานะคะ